นิยายหลอนเรื่องต้นไม้พันปี ตอนที่หนึ่ง ณ ป่าลึกแห่งหนึ่งท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่และมืดทึบ มีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ต้นหนึ่งต้นไม้ต้นนั้นมีขนาดใหญ่มากสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตรและมีอายุกว่าพันปีต้นไม้ต้นนั้นมีชื่อเรียกว่าไม้พันปี ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงต่างพากันหวาดกลัวต้นไม้ต้นนี้พวกเขาเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้มีความลึกลับและอันตราย ตอนที่สอง อยู่มาวันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ นัท อายุสิบสองขวบ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงเด็กชายนัทเป็นคนที่ชอบผจญภัยเขามักจะแอบเข้าไปในป่าลึกเพื่อสำรวจอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง เด็กชายนัทกำลังเดินสำรวจป่าอยู่เขาบังเอิญไปเจอต้นไม้พันปีเด็กชายนัทรู้สึกตื่นเต้นเขาไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเขาจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจต้นไม้ต้นนี้ตอนที่สาม เมื่อเด็กชายนัทเข้าไปใกล้ต้นไม้พันปีเขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากต้นไม้ต้นนี้พลังงานนั้นทำให้เด็กชายนัทรู้สึกแปลกประหลาดเด็กชายนัทเดินเข้าไปสำรวจใต้ต้นไม้พันปีเขาพบว่ามีรูเล็กๆอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้เด็กชายนัทรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเขาจึงตัดสินใจปีนลงไปในรูนั้นตอนที่สี่ เมื่อเด็กชายนัทปีนลงไปในรูนั้นเขาพบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่ถ้ำนั้นมืดมากเด็กชายนัทจึงหยิบไฟฉายออกมาส่องเด็กชายนัทเดินสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆเขาพบว่าถ้ำนั้นเต็มไปด้วยสิ่งประหลาดต่างๆเขาเห็นหินรูปสัตว์ประหลาดหัวกะโหลกมนุษย์และอื่นๆอีกมากมาย เด็กชายนัทเริ่มรู้สึกกลัวเขาต้องการที่จะออกจากถ้ำแต่เขาก็หาทางออกไม่เจอตอนที่ห้า เด็กชายนัทเดินวนเวียนอยู่ในถ้ำอยู่หลายชั่วโมงเขาเริ่มอ่อนล้าและหิวโหยทันใดนั้นเด็กชายนัทก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากด้านหลังเขาเด็กชายนัทหันไปมองเขาเห็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเขา สิ่งมีชีวิตตัวนั้นมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์แต่มีร่างกายที่ผอมบางและซีดเซียวดวงตาของมันมีสีแดงฉานสิ่งมีชีวิตตัวนั้นยิ้มให้กับเด็กชายนัทด้วยรอยยิ้มที่เย็นชาเด็กชายนัทตกใจกลัวมากเขาวิ่งหนีออกจากถ้ำไป ตอนที่หกเด็กชายนัทวิ่งออกมาจากถ้ำได้สำเร็จเขารีบวิ่งกลับบ้านไปอย่างสุดกำลังเมื่อเด็กชายนัทกลับมาถึงบ้านเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่ของเด็กชายนัทฟังเรื่องทั้งหมดแล้วรู้สึกตกใจมาก พวกเขาพาเด็กชายนัทไปหาหมอหมอตรวจร่างกายเด็กชายนัทอย่างละเอียดแต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆตอนที่เจ็ด หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเด็กชายนัทก็ไม่เคยกลับไปที่ป่าลึกอีกเลย เขายังคงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้เสมอ เขาเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นยังคงมีอยู่จริง Somewhere in the dark ตอนจบ หลายปีต่อมาเด็กชายนัทโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขามักจะเล่าเรื่องต้นไม้พันปีให้เพื่อนร่วมงานฟัง เพื่อนร่วมงานของเด็กชายนัทบางคนไม่เชื่อเรื่องต้นไม้พันปี แต่บางคนก็เชื่อว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง เด็กชายนัทเองก็ยังคงเชื่อว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง เขาตั้งใจที่จะหาทางพิสูจน์ว่าต้นไม้พันปีนั้นมีความลึกลับและอันตรายจริงหรือไม่